<coughs> แน่ <coughs> ที่สองน้องเย็นนี่สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนะครับผม สู้นะคะคิดถึงน้องอ้อค่ะผมก็คิดถึงครับผมเที่ยงธรรมเสมอ เนาะเจ้านิชิตครับผม <laughs> ดีครับแม่น้อยจ้าแม่น้อยจ้า ทักเพิ่นกันเพิ่นสิว่าบ่ทัก <laughs> สวัสดีจ้าชิดปากโปสันมาเรียนได้ดีจ้าน้ำตก แต่ก็ไม่ตกหรือชิด น้ำตกแต่ไม่ตกหรือชิดไม่ได้เสียบปลั๊กครับผม <coughs> มีคนขโมยสายยางไป มันข้างๆขโมยสายยางไป ปากหวานได้เสานะคะวสันครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมอากาฟังสวัสดีจ้าทักข่อยแน่สวัสดีจ้าเอวานะครับนี่จ้าแมวนะครับเฝ้าขืนแท้วสันมาเอาได้เที่ยงบ่ <laughs> สวัสดีที่ตื่นสายสิ ไม่ได้ตื่นสายครับตื่นแต่เช้าแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ชาร์จแบตโทรศัพท์ เครื่องที่จะไลฟ์สดนะครับก็ เอ้ามีอะไรมาฝาก
เดี๋ยวของชิดอยู่ในรถน้องฝากพี่เน่งก่อน
โอ้ยเป็นหยังเป็นหยัง โอ้แสดงว่าเราแค่เป็นแค่ตัวสำรอง
เดี๋ยวโอ้ยมันมีมือถือ
<laughs> บ่มีมือถือ
พี่เน่งคะ
เราเอาอีหยังถือน่ะนะ
แล้วอยู่ปะล่ะไม่ตื่นยัง
อยู่ในบ้านนั่นละ โอ้ยพี่หนึ่ง เพิ่นเอาอีหยังมาฝากเนาะบัดนี้เนาะ
อันนี้
คิดดูเลยครับชิดยังเป็นตัวสำรองนะครับ
เดี๋ยวสิมันไม่มีมือชิดเดี๋ยวตีเลย
บ่มีมือแล้วจะเอาอีหยังถือ บ่มีมือแล้วจะเอาอีหยังถือ
อันนี้ชอบเห็นว่า น้องเมเดย์ก็ชอบเลี้ยงเด็กน้องๆก็เลยฝากผลไม้
โอ้ผลไม้มาให้โอ้นะครับผม นะ
นี่นะคะเผื่อน้อง
เพิ่นได้หยังมาฝากเนาะบัดนี้
เมเดย์เขาจะไปฝากอันนี้ให้พิเศษให้สตรอเบอ้รี่ไม่รู้
โอ
โอ
เรา
้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่
โห
ก็ลุงกุ้งกิ้งอันนี้ให้เขา
ดูสิ
โอ้ย
ไม่ให้ชีสหรอก
สตรอเบอรี่โอ้ยชิดไม่สตรอ
ไม่ใช่ อันนี้เผื่อให้
อ๋อ
เขาฝากน้องเขาฝากอันเขาชอบเลี้ยงเด็กน้อยเจ้าของเขาชอ้บเลี้ยงเด็กน้อยชอบเลี้ยงผู้เฒ่า
โอ ว้าย คือว่าจังสัน
อันนี้ให้ได้พาเด็กๆกินอัน
ขอบคุณ
เออ
นี้ให้พิเศษไม่รู้มัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ
จะไอ้นี่หรือเป้ล่าเราก็เลือกไม่เป็นเนาะ
ย
อันนี้ก็กำลังฉ่ำ
เออขี้หิ้วมาก็คลงเพลงคลงเพลงอ่ะนะญาติมันจะช้ำ
โอ้ เห็นไหม
น้ำมนต์น้ำมนต์พ่อเลย
มามาบ้านหลังนี้ก่อนเรามันตัวสำรอง
เออ
เออ เราต้องรู้ตัวเราดี เรามันตัวสำรอง
ชิดไปเอาที่รถนั่น
ขอบคุณค่ะ
บอกชิดไปเอาที่รถไปไล่เอาที่รถ
นี่ค่ะ
อันนี้ของน้องอาญา
เออ
ค่ะ
โอ้ของน้องอาญาฝากมาให้
ขอบคุณพี่
อ๋อ
เออเขาโอนเขาโอน
อาย่ามากนะคะ
สั่ง
โอ้เยอะมาก
เออ
เออเขาเอามาให้แล้วก็เราเห็นว่า
โอ้ย
เขาชอบเลี้ยงเด็กๆไงเราก็เลย้
โอ
ชิดนะไม่ชอบเลี้ยงเด็กโอเคปะ
คน คนแก่เมย์ก็เลี้ยงนะคะ
เนี่ยของน้องอาญาด้วยนะคะแล้ว
คนแก่ก็เลี้ยงไง
ก็เลี้ยง
คนแก่อยู่ในบ้านไง
คนแก่คนนู้นเอาไว้ก่อน
<laughs> เห็นไหม
ไปที่รถเลย
เห็นไหมครับผมปกติเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับเรามันตัวสำรองนะครับเนาะ ก็สนุกสนานกันไปนะครับอันนี้พี่หนึ่งฤทัยนะครับ ก็ มีอะไรมาฝากเนาะมีอะไรมาฝากเนาะ โอ้บักโม่บักโม่บักแตงว่าดูไรพูดโพ่บักโม่บักแตงบักโม่มาอีหลี <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผม โอ้ครับผม
อ้าวแอดชิดค่ะแอดชิดค่ะทุกคน
ครับผม เรามันตัวสำรองนะครับ บักโม่
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
พูดโพ่บักโม่บักแตง
อันที่ให้ลูกเดียวคืออยู่คนเดียวเห็นไหม
อ๋อ ฮะ
เอ้า
โอ้ครับ
ไม่ได้นัดหมายกัน
ไม่ได้นัดหมายครับผมใส่เสื้อภูไทยครับเสื้ออะไรเขาเรียกว่าเสื้ออะไรนะเสื้อผ้าคามเสื้อผ้าคาม ใส่เสื้อผ้าคามเหมือนกันนะครับผม อันนี้ผ้าคามครับผ้าคามมาลามัดย้อมมาละ
ห้ามเหรอ
เอออันนี้ผ้าคามสกลครับ
จะเอาของไปฝากคนแก่
ครับ
กอดเพิ่นไปเลยแหละพนักผู้สาวจังไดเนาะมากอด
เดี๋ยว